คงเอาห่อหมกมาชิมให้นะ
อืม
รู้จักแต่แดกไม่รู้จักทำ แม่ก็มองหน้ามันแม่ก็เดินหนี นั่นแหละแม่เรื่องที่ว่ามัน พูดจาอย่างเงี้ย ไม่ได้รังเกียจลูกมันหรอก
แล้วอะไรอีก
แม่ก็นั่งอยู่มันจับบ้านอ่ะ
อืม
แล้วไอ้แฟน รู้จัก มันจะนั่งไม่รู้จักช่วยทำเอ้ามันเป็นบ้านกูแม่ เนี่ยที่ของพ่อแม่กู แม่แล้วมันจะมีจะนั่งไม่รู้จักทำ ที่มันไปซื้อถุงดำอ่ะ โอ้ยมันทำเลิกแต่แล้ว แม่ก็เลยไม่จับลูกมันเลยเนี่ย
ขี้เดียดนะ
มันใช่มัน
ไม่
เด็กน้อยจะสงสารมันรู้แต่มันพูดจา
อืม
พูดจาเลยพอเราอีกอย่างหนึ่งไปโน่นอีกอย่างหนึ่ง เรื่องนี้ ไม่เอา ไม่แปลกเลย ไม่อย่างเลยก็มันจะดูนี่ เป็นร้าน มันจับหรอกมันทำเนี่ย ใส่ไม่มี อะไรแค่